ผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรฉลาด คิดค้นแกดเจ็ตนี้ ชุดสปริงเกลอร์รดน้ำอัตโนมัติอเนกประสงค์ ภรรยาของฉันไม่ต้องถือสายยางเพื่อรดน้ำอีกต่อไป นี่คือหัวฉีดสากลที่สามารถงอได้ตามต้องการ ไม่มียามของมนุษย์ ไม่มีเชื้อเพลิงและไม่มีไฟฟ้า ต่อกับท่อน้ำใช้งานได้โดยตรง สามารถปรับมุมการโรยได้ตามอำเภอใจ สามารถติดตั้งและจัดรูปทรงตามตำแหน่งของต้นกล้าได้อย่างแม่นยำ อายุการใช้งานของหัวฉีดยาวนาน เอฟเฟกต์การทำให้เป็นละอองก็ดีมากเช่นกัน สวนสาธารณะ 10 เมตร สามารถชลประทานได้ง่าย น้ำมีความสม่ำเสมอมาก สามารถต่อเป็นอนุกรมได้ด้วย เพื่อทดน้ำพื้นที่ขนาดใหญ่ การจัดสวนสนามหญ้านั้น คุณสามารถใช้กำจัดฝุ่นในสถานที่ก่อสร้าง การให้น้ำสวนเกษตร ปรับปรุงประสิทธิภาพการชลประทานอย่างมาก ประหยัดเวลาได้มากในครั้งเดียว มันใช้งานง่ายมาก